สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Line Developer Secret Trip นะครับ ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักการดึงค่าตัว Destination ตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะทำ1 Webhook นะครับเราสามารถใช้กับ Line Chatbot ได้หลายๆตัว เหมือนตามในคลิปวิดีโออันนี้เลยนี่ ตอนนี้เลยนะครับ พอเราเห็นในคลิปวิดีโอตอนนี้ในการทำนะครับ ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งมีการหาตัว Destination ว่าตัวเนี้ยเอามายังไงแล้วหยิบมายังไงนะครับ ในการที่จะใช้1 Webhook เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปดูปัญหานั้นก่อนนะ ถ้าเราไปดูจากในคู่มือตอนนี้นะครับ ก็คือว่าใน Webhook Object ตรงนี้ของเรานะครับ เราจะมีค่าตัวที่เขียนว่า Destination ตัวนี้แหละที่เราจะพาไปดึงออกมานะครับว่าเขาดึงออกมาได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะพาทุกท่านเข้าไปเตรียมพร้อมในการเปิดตัวที่เรียกว่า Postman ตัวนี้ผมจะยิงด้วย Postman นะครับ ซึ่งในที่เห็นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เนี่ย ผมทำการวางเส้น API เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เอามาจากไหนนะครับ ขออนุญาตย้อนกลับไปที่คู่มือเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม จะให้เห็นนะครับว่าคู่มือของเขาบอกว่าเราจะเอาตัว LINE OA เนี่ยนะครับ ตัว bot info เนี่ยเราจะ get ขึ้นมา เราถึงจะได้ค่ามันออกมานะครับ ซึ่งค่าที่ออกมานะครับจะเป็นค่าอยู่ด้านล่างนี้ ในค่าที่ด้านล่างนี้นะครับ สิ่งที่ได้รับก็คือคำว่า user ID ซึ่ง user ID นี้คือตัว destination ของ Line OA อันนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าผมจะเอามาใส่เนี่ยใส่ยังไงบ้างนะครับ กลับเข้ามาที่ตัว Postman ของเรานะครับ เราวางเส้น API ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ method เราเลือกเป็น get ให้เราวางตัว Channel Access Token นะครับในนี้ลงไปเลย จากนั้นนะครับก็ให้ทำการ เตรียมการส่งนะครับ แล้วเราจะเห็นข้อมูลตรงนั้นของเราออกมานะครับเดี๋ยวผมจะกดเลยนะครับ 3 2 1 ปังไปแล้ว ตอนนี้เราส่งเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่ากันครับ ตรงนี้แหละที่เขียนว่า user ID คือตัวเลขนะครับที่เป็นรหัสของ destination เราสามารถที่จะเอาตรงนี้ไปทำ1 webhook และใช้กับตัวที่เป็น หลาย Line OA ได้นะครับ นี่แหละนี่คือการดึงตัว destination ออกมาจากเส้น API ที่เป็น bot info เป็นไงบ้างครับ ถ้าเรารู้จักวิธีการที่เราจะดึง destination ออกมาได้แล้ว เราก็ลองทำตามคลิปวิดีโอของก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็น1 webhook สามารถใช้ Line OA ได้หลายตัวก็จะสะดวกกับเพื่อนๆที่มี Line OA หลายสาขามากๆนะครับ หรือว่ามีแบบย่อยๆ แล้วเราอยากจะเปลี่ยนข้อมูลครั้งเดียว และให้ข้อมูลทั้งหมดนั้นอัปเดตไปพร้อมๆกัน ก็สามารถดึงตัว destination แบบนี้ออกมาได้เลยนะครับ คิดว่าถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Line Developer Secret Tip ในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมี trick ดีๆ อันใหม่ออกมาให้นะครับ ก็จะมีวิดีโอแบบนี้ออกมาให้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมวันนี้มีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ